心は進化するよ、もっともっと。
ณตอนนี้ภาพจะตัดกลับมาที่เฉินฟางณตอนนี้น่ะไอ้น้ำเต้าเร้นลับชิ้นนี้เหมือนมีคนใช้ไปแล้วและที่สำคัญคนสมัยก่อนนั้นเขาไม่เคยรู้จักสกัดอุปกรณ์ด้วยสิณตอนนี้น่ะฉันสกัดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็ได้คัมภีร์อยู่ในมือ และเฉินฟางได้พูดกับคุณหยวนว่านี่คุณหยวนในเมื่อคุณบอกทุกอย่างให้กับผมแล้วคุณก็หมดประโยชน์แล้วล่ะคุณหยวนได้พูดขึ้นมาว่าคุณเฉินฟางครับได้โปรดอย่าฆ่าผมเลยหลังจากนั้นเฉินฟางได้ฆ่าคุณหยวนพร้อมกับเผาคุณหยวนทิ้งไป และเฉินฟางหันหน้ามาหาคุณชายพร้อมกับพูดขึ้นมาว่านี่คุณชายคุณมาจากตระกูลเจ้อสินะคุณพาผมไปที่ตระกูลเจ้อหน่อยได้หรือเปล่าล่ะ หลังจากนั้นคุณชายได้พูดขึ้นมาว่าได้ครับผมจะพาคุณไปและหลังจากนั้นพวกเขาก็เดินออกไปทางหน้าโรงแรมคุณชายเขาได้คิดในใจว่าเฉินฟางนี่มันทักษะอะไรกันเนี่ยฉันไม่สามารถที่จะหนีออกไปได้เลยและที่สำคัญเหมือนฉันโดนสะกดจิตเลยหรือว่ามันจะเป็นพลังวิญญาณอย่างนั้นเหรอฉันจะหนีไปก็ไม่ได้ถ้าฉันหนีไปฉันต้องโดนไอ้เฉินฟางฆ่าแน่ๆและหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มาขึ้นรถกันเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่านี่คุณหยวนคุณกลัวผมมากเลยเหรอคุณหยวนได้พูดขึ้นมาว่าเปล่าครับผมไม่ได้กลัวคุณหรอกครับผมก็แค่เหงื่อแตกเพียงเท่านั้นและคุณหยวนได้พูดขึ้นมาอีกว่าคุณเฉินฟางครับคุณจะไปที่ตระกูลเจ้อทำไมเหรอครับเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าก็สาวน้อยตระกูลเจ้อน่ะเขาติดหนี้ผมอยู่ผมก็แค่จะไปทวงเงินเขาแล้วคุณชายเขาได้พูดขึ้นมาอีกว่าคุณเฉินครับขอโทษทีนะครับแต่คุณบอกหน่อยได้ไหมว่าสาวน้อยตระกูลเจ้อที่คุณจะไปทวงน่ะเขาติดหนี้คุณเท่าไหร่เฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าเขาติดหนี้ผมอยู่หมื่นล้านฮะหมื่นล้านเลยเหรอครับมันเป็นไปได้ยังไงแม้แต่พ่อของเธอยังไม่มีเงินขนาดนั้นเลยนะครับเฉินฟางนะพูดขึ้นมาว่านี่เธอกลับมาที่ตระกูลไม่ได้พูดอะไรเลยอย่างนั้นเหรอเขาซื้อยาผมไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเม็ดเม็ดละร้อยล้านและที่สำคัญมันก็หมื่นล้านพอดีหลังจากนั้นคุณชายตกใจอย่างมากพร้อมกับคิดในใจว่าจริงด้วยเมื่อครึ่งปีที่แล้วสาวน้อยตระกูลเจอกลับมาที่ตระกูลพร้อมกับนำยามาแต่ไม่ได้บอกใครเลยว่าเอายามาจากไหนนี่เขาเล่นกับใครกันแน่เนี่ยหลังจากนั้นคุณชายได้เหงื่อตกเป็นอย่างมากพร้อมกับคิดในใจอีกครั้งว่านี่เธอเล่นผิดคนแล้วหลังจากนั้นภาพจะตัดกลับมาที่สาวน้อยตระกูลเจอในงานวันเกิดของเขาณตอนนี้ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ายินดีด้วยครับคุณเจอหลังจากนั้นมีชายหนุ่มรูปหล่อได้พูดขึ้นมาว่านี่เจอเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่า เจอได้พูดขึ้นมาว่านี่เฉินก่อนหน้านี้ฉันก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะแต่ส่วนคุณมาถึงที่นี่ก็ลำบากแย่เลยนะณตอนนี้สาวน้อยตระกูลเจอเขาได้คิดในใจว่าฉันจะทำยังไงดีนะณตอนนี้นะปู่ของฉันก็อาการดีขึ้นแล้วพ่อของฉันก็รักษาตำแหน่งเอาไว้ด้วยฉันโกงยามาจากเฉินฟางฉันว่าเฉินฟางคงไม่ตามมาหรอกชายหนุ่มรูปหล่อนะพูดขึ้นมาว่าบางทีคุณอาจจะเหนื่อยเกินไปนะผมสัมผัสได้คุณไปพักก่อนไหม เจอได้พูดขึ้นมาว่าไม่เป็นไรนะเฉินขอบคุณมากหลังจากนั้นคุณซี่ได้เดินเข้ามาพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าคุณเจอครับผมได้ข้อมูลมาบางอย่างนะครับณตอนนี้ผมว่าพวกเราแย่แล้วเฉินฟางนั้นเขาไม่ใช่คนธรรมดาหลังจากนั้นพ่อหนุ่มรูปหล่อได้เดินเข้ามาพร้อมพูดขึ้นมาว่านี่พวกคุณกำลังพูดถึงใครอยู่หรอครับ ผมเข้าใจนะครับว่ามันเป็นความลับของตระกูลแต่บอกผมก็ได้นะครับอย่างน้อยผมอาจจะช่วยได้ เจอได้พูดขึ้นมาว่าขอบคุณนะสาวน้อยก็ได้คิดในใจว่าฉันรอเวลานี้มานานแล้วถ้ามีคนพวกนี้อยู่ด้วยแล้วก็เฉินฟางไม่สามารถทำอะไรฉันได้อย่างแน่นอนณตอนนี้คุณซี่ได้พูดขึ้นมาว่าผมว่ามันจะแย่กว่าเดิมนะครับถ้าเราไม่ไปคุยกับเฉินฟางณตอนนี้มีชายคนหนึ่งได้เดินเข้ามาพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าไอ้เจอมันอยู่ไหนณตอนนี้ทุกคนต่างตกใจนี่แกกล้าพูดแบบนี้กับองค์หญิงของเราได้ยังไงกันหลังจากนั้นภาพที่อยู่เบื้องหน้านั่นคือเฉินฟางนั่นเองเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่านี่เจออย่าบอกนะว่าเธอลืมฉันไปแล้วหลังจากนั้นสาวน้อยตระกูลเจอได้พูดขึ้นมาว่าฉันไม่รู้จักคุณค่ะทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าได้ยินไหมเขาบอกว่าไม่รู้จักแกบริการอยู่ไหนเอาตัวมันออกไปดิณตอนนี้มีบริการคนหนึ่งได้มาจับเฉินฟางไว้แต่เฉินฟางสามารถผลักบริการนั้นได้อย่างง่ายดายหลังจากนั้นคุณชายได้มาปกป้องสาวน้อยตระกูลเจอไว้พร้อมกับพูดขึ้นมาว่านี่คุณครับคุณเจอไม่รู้จักคุณได้โปรดออกไปด้วยเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าเธอเป็นหนี้ผมอยู่หมื่นล้านแต่เธอกลับบอกว่าไม่รู้จักผมเนี่ยนะณตอนนี้ทุกคนต่างตกใจอะไรนะหมื่นล้านหลังจากนั้นมีทนายคนหนึ่งได้เดินเข้ามานี่คุณกล้าพูดทั้งๆที่ไม่มีหลักฐานหรอครับคุณรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้นะคุณกำลังทำผิดกฎหมายอยู่คุณไม่มีพยานหรือลายเซ็นอะไรทั้งนั้นนะตอนนี้ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านะตอนนี้นะนักกฎหมายชื่อดังของเมืองนี้มาแล้วไอ้เจ้านั่นดูโง่ไปเลยณตอนนี้ฉันฟังนะพูดขึ้นมาว่าฉันบอกเธอไปแล้วไงว่าจะให้เวลาแต่ไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้ฉันก็มีความอดทนเหมือนกันนะแต่ดูเหมือนณตอนนี้นะเธอไม่คิดจะคืนเงินฉันเลยใช่ไหมหลังจากนั้นทนายได้พูดขึ้นมาว่านี่นายฟังฉันอยู่หรือเปล่าฉันฟังนะพูดขึ้นมาว่าน่ารำคาญจริงๆไอ้เศษสวะหลังจากนั้นฉันฟังได้ตบหน้าทนายลงคุณชายก็ได้คิดในใจว่านี่มันการขยับอะไรกันเนี่ยทำไมมาถึงเร็วขนาดนี้หรือเขาเป็นผู้บ่มเพาะเต๋าหรืออาจจะเข้าขั้นเทพสงครามเลยก็ได้หลังจากนั้นทนายชื่อดังได้พูดขึ้นมาว่านี่แกกล้าต่อยฉันได้ยังไงกันฉันฟังนะพูดขึ้นมาว่าถ้าแกพูดอีกประโยคเดียวฉันจะฆ่าแกณตอนนี้เลย หลังจากนั้นทุกคนต่างตกใจเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าเธอมีทางเลือกอยู่สองทางถ้าเธอไม่เอาชีวิตของเธอมาก็จ่ายเงินมาซะณตอนนี้คุณชายได้พูดขึ้นมาว่าจากพฤติกรรมของคุณณตอนนี้น่ะต่อให้คุณเป็นผู้บ่มเพาะเต๋าผมก็ไม่สามารถอภัยให้คุณได้จริงๆและที่สำคัญอาจารย์ของผมคือโจเต๋าเขาเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มากถ้าคุณรู้จักเขาแล้วก็เลิกอาละวาดได้แล้วเช่นฟางได้พูดขึ้นมาว่าโจเต๋าเนี่ยเหรอผมไม่เคยได้ยินเลยหลังจากนั้นเช่นฟางได้บีบคอสาวน้อยตระกูลเจอทุกคนต่างตกใจไอ้บ้านี่แกปล่อยสาวน้อยของเราได้แล้วนะเช่นฟางได้พูดขึ้นมาว่าไปให้พ้นณตอนนี้คุณชายเขาได้เบ่งพลังของเขาออกมาพร้อมกับคิดในใจว่าไอ้คนนี้มันก็มีพลังเหมือนกันสินะและที่สำคัญแล้วยังไงล่ะอาจารย์ของฉันก็ฆ่าเทพสงครามไปหลายคนแล้วณตอนนี้น่ะฉันจะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าพลังที่แท้จริงของฉันมันเป็นยังไงหลังจากนั้นคุณชายได้ปลดปล่อยพลังแห่งความมืดพุ่งตรงมาทางเฉินฟางแต่เฉินฟางสามารถรับการโจมตีได้คุณชายตกใจอย่างมากพร้อมคิดในใจว่านี่มันแข็งแกร่งเกินไปแล้วหรือว่าเขาจะเป็นเทพสงครามจริงๆอย่างนั้นเหรอนี่ฉันคิดผิดไปเหรอหลังจากนั้นคุณชายได้ควักดาบออกมาพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าฉันจะฉีกร่างแกณตอนนี้ทุกคนต่างตกใจนั่นมันมีดยงชุนมีดในตำนานที่สามารถฆ่าปรมาจารย์ได้มันเป็นมีดของนิกายโบราณพลังของมีดนี้ได้พุ่งตรงไปหาเฉินฟางแต่เฉินฟางก็สามารถรับการโจมตีได้คุณชายได้คิดในใจว่าไม่นะณตอนนี้คุณชายได้ปลดปล่อยพลังของเขาอีกครั้งเป็นพลังผีพร้อมพุ่งตรงไปหาเฉินฟางคุณซี่ได้คิดในใจว่านั่นมันเปลวเพลิงวิญญาณแต่เฉินฟางอยู่จุดสูงสุดของระดับศิลปะการต่อสู้ทั้งมวลพลังแค่นั้นก็แค่เล็กจ้อยแต่เพียงเท่านั้นณตอนนี้เฉินฟางได้ตอบโต้โดยใช้เปลวไฟที่อยู่ในมือของเขาเป็นเปลวไฟมังกรพยัคฆ์ได้พุ่งตรงไปหาคุณชายเฉินคุณชายเฉินได้พูดขึ้นมาว่าเป็นไปได้ยังไงกันนี่มันเข้าขั้นอมตะแล้วเหรอณตอนนี้พลังของเฉินฟางก็พุ่งไปคุณชายได้พูดขึ้นมาว่าบัดซบฉันต้องรับให้ได้แต่คุณชายไม่สามารถรับการโจมตีของเฉินฟางได้คุณชายได้ฟุบลงไปพร้อมกับเสื้อผ้าที่ฉีกขาดและหลังจากนั้นคุณชายได้คิดในใจว่าดีนะที่ฉันพกเครื่องรางของอาจารย์มาด้วยไม่งั้นฉันตายไปแล้วและณตอนนี้เฉินฟางได้เดินมาพร้อมกับปล่อยพลังของเขาในการสังหารคุณชายได้อย่างง่ายดายณตอนนี้เฉินฟางได้ดึงผมของสาวน้อยตระกูลเจอพร้อมกับลากออกไปและก็ได้พูดขึ้นมาว่าฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าถ้าแกไม่คืนเงินฉันชีวิตของแกจะเป็นยังไงคุณซี่ได้คิดในใจว่าฉันว่าแล้วเชียวว่าเหตุการณ์มันต้องเป็นแบบนี้ฉันเตือนเขาแล้วเขาไม่ฟังและณตอนนี้ภาพจะตัดกลับมาที่ญาติพี่น้องของตระกูลเจอคุณพ่อเขาได้พูดขึ้นมาว่านี่ใครมากล้าแตะต้องลูกสาวของฉันหลังจากนั้นพี่ชายของตระกูลเจอได้พูดขึ้นมาว่าท่านลุงครับเราเรียกตำรวจดีกว่าไหมหลังจากนั้นคุณปู่ได้เดินเข้ามาพร้อมพูดขึ้นมาว่านี่มันมีอะไรกัน คุณพ่อได้พูดขึ้นมาว่าคุณปู่ครับระวังด้วยแข้งขาไม่ค่อยดีอยู่คุณปู่ทำไมถึงมาที่นี่ล่ะคุณปู่ได้พูดขึ้นมาว่าก็พวกนายโวยวายสักขนาดนี้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นคุณพ่อได้พูดขึ้นมาว่าคุณปู่เจอถูกลักพาตัวไปครับ และหลังจากนั้นคุณปู่ได้พูดขึ้นมาว่านั่นแหละคือสิ่งที่ฉันกลัวนี่ซี่บอกฉันมาสิว่าในงานมันเกิดอะไรขึ้นคุณซี่ได้พูดขึ้นมาว่าผมจะอธิบายทุกคนได้ฟังนะครับคนที่จับตัวคุณเจอไปเขาคือเฉินฟางเขาฆ่าคุณชายเฉินที่เป็นลูกศิษย์ของโจเต๋าไปแล้วด้วยคุณพ่อเขาได้พูดขึ้นมาว่าอะไรนะ ลูกศิษย์ของโจเต๋าคุณชายเฉินที่มีฉายาว่าผู้ใช้วิชาอมตะอย่างนั้นเหรอใช่แล้วครับคุณชายเฉินถูกฆ่าได้อย่างง่ายดาย นี่เกินไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้น คุณปู่ได้พูดขึ้นมาว่าพวกเธอลืมอะไรไปแล้วเหรอเฉินฟางก็คือคนที่เจอไปซื้อยามายังไงล่ะ ณตอนนี้คุณพ่อตกใจเป็นอย่างมากพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าฮะไอ้บ้านั่นที่ขอเงินตระกูลเราหมื่นล้านน่ะเหรอคุณพ่อครับผมว่ามันจะโกงตระกูลเรามันต้องการเงินหมื่นล้านมันเลยจับเจอไปเรียกค่าไถ่นะครับณตอนนี้คุณสี่ได้พูดขึ้นมาว่านี่ครับคุณชายใจเย็นๆก่อนเขาไม่ได้ลักพาตัวไปแบบนั้นนะครับคุณเจอไปรับปากสัญญากับเฉินฟางไว้จริงๆผมเป็นพยานได้คุณเจอยินดีที่จะจ่ายเงินหมื่นล้านให้กับเขาคุณพ่อได้พูดขึ้นมาว่าถึงเป็นอย่างนั้นก็เถอะแต่เฉินฟางพูดดีๆก็ได้ทำไมต้องทำกับลูกสาวเราขนาดนี้ด้วยมันสกปรกจนเกินไปณตอนนี้คุณสี่ได้พูดขึ้นมาว่าสถานการณ์ในตอนนี้น่ะพวกเราต้องทำข้อตกลงกับเฉินฟางแต่เพียงเท่านั้นนะครับถ้าเราไม่ทำข้อตกลงกับเขาอย่าว่าแต่คุณเจ้อเลยพวกเราจะตายกันหมด คุณพ่อได้พูดขึ้นมาว่ามันจะล้มตระกูลเราแค่คนเดียวเนี่ยนะเป็นไปไม่ได้คุณซี่ได้พูดขึ้นมาว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถมากเลยนะครับเพราะเขาคือเฉินเป๋าซางผู้อยู่จุดสูงสุดของวิชามาตะทั้งมวลคุณพ่อได้พูดขึ้นมาว่าเฉินเป๋าซางเนี่ยนะมันเป็นใครกันผู้อยู่จุดสูงสุดณตอนนี้คุณซี่ได้อธิบายเหตุการณ์ให้ทุกคนได้ฟังหลังจากนั้นคุณปู่ได้พูดขึ้นมาว่าเป็นความจริงสินะที่คุณเฉินฟางนั้นเขาฆ่าอาจารย์เลยได้เมื่อยี่สิบปีที่แล้วฉันก็เคยพบกับอาจารย์เลยมาก่อนแต่ไม่คิดเลยว่าเฉินฟางจะฆ่าอาจารย์เลยไปแล้วคุณพ่อได้พูดขึ้นมาว่าพวกเราจะทำยังไงกันดีครับหลังจากนั้นคุณปู่ได้พูดขึ้นมาว่าเฉินเป๋าซางเนี่ยเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งมากฉันจะยอมแลกชีวิตของฉันเพื่อรักษาวงตระกูลไว้แต่ที่สำคัญคุณซี่ช่วยส่งข้อความหน่อยได้ไหมว่าลูกศิษย์ของเขาน่ะลูกศิษย์ของคุณโจเต๋าเขาตายแล้วคุณชายเฉินและคุณสี่ได้พูดขึ้นมาว่านี่ท่านหมายความว่าอะไรเหรอครับ คุณปู่ได้พูดขึ้นมาว่า ก็คุณชายเฉินน่ะเขาเป็นลูกศิษย์ของโจเต๋าและที่สำคัญคุณโจเต๋าน่ะเขาสามารถฆ่าเทพสงครามได้อย่างง่ายดายในอดีตการเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งมากการที่ลูกศิษย์เขาตายเขาคงไม่ปล่อยเฉินฟางไว้แน่ๆและที่สำคัญณตอนนี้คุณโจเต๋าคงมีพลังที่แข็งแกร่งมากณตอนนี้ถึงเวลาของเขาแล้วที่จะได้จัดการกับคนที่มีฝีมืออย่างไอเฉินเป๋าซางสักที